นี่นะนางลองมันเล่นโอ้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 
ฟังนู้นไม่มีเหรอ
ไม่รู้เกลือง
เด็กไปฟังห้านนู้นยังมีบ่อเห็นบ่อไหม
แต่แต่ฮะ
เห็นบ่อน้ำไหมเพื่อน
ไม่ได้เด็กตึ้งอ่ะ
ขนาดซ่ามาขับแรก
นี่น้ำจืด น้ำจืดไหลไหลลงทะเล
มาขอ
ว่าลูกกันนี่
ไม่รู้ไอ้ต้นอะไร
นี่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 นั่นไหม
ไม่รู้ต้นอะไร
จ่ายหม้อข้าวหม้อแกงลิงอยู่ข้างหลังนี่นี่หม้อข้าวหม้อแกงลิงอย่างมีเว้ย
เลนในเอาไม่เห็นมีไอ้เทฮิป
ไม่มีกล้วยนี่กล้วยนี่นี่นี่
จะไรอ่ะ
หม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่
อ๋อ เออ
นี่ของธรรมชาติที่เขาเอาไปนึ่งนมมันนี่
หนึ่งน้อมได้กันนี่
นี่ เอาเขาเหนียวใส่หรือเขานึ่งเลยนี่ถ้าแม่เลยเขาเอาไปทางดอกพันนี้เลยพอลังก็ยัดลางนึงก็ยัดเหนียวใส่นี่หรือบ้างเขานึ่ง
จะไรอ่ะ
อืม
หม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่นี่
อืม
หม้อเออหม้อข้าวหม้อแกงลิงเออเขาปักป้ายไว้ให้เด็กศาสนาศึกษานะ
เออนี่ จ่ายแต่นี่ลูกเลยไม่รู้ไม่รู้จักว่ะ
ลูกตาลิง
ฮะ
ลูกตาลิง
นี่
อืม
กินไม่ได้ใช่ กินไม่ได้ใช่ลุงวิ
ได้ได้อะ
รสชาติอยู่เพื่อ
ได้เหรอ
ถ้ามาลูกตาลิง
นี่นี่นี่ตอนนี้
รสชาติอยู่เพื่อ
นี่นี่
นั่นน่ะลูกตาลิง
อ่ายั่วแม่เลยมาแล้วมันเลยบ่อน้ำนี่มานี่
เอาหลงวิไม่ได้ไปแล้วที่บ่อน้ำ
มามีบ่อเดียวงั้นเลยนี่ไม่ได้นานั่นเลยแกพาเล่มันเลยแกมาลอยอวนแกมานอนนี่อ่ะแต่นั่นแกไปแกไปฟอกขาววะต้องฟอกขาวไปฟอกขาววะ
ไหนก็จบมาเอาทำ
ตึงมีอะไร
เฮ้โรงเรียนเฮ้
พึ่งโพรงอันนี้ถาพึ่งโพรงอันนี้ต่างใช่
เออบ้านเราวัดหน้าแม่พุดบ่อตั้งใจไม่มีตาน้ำนี่นี่รู้วะนี่น้ำจากกล้องนี่ไม่มีแห้งนะนั่นว่าไม่แห้งวะอยู่ปันนี้ต่างกล้องบ่
โอ้ใส่กิ๊บเลยนะ
เดี๋ยวได้เลยถ้าบ้านเราน้ำไม่มีปันนี้นะนี่ เย็นจำ
โอ้
บายดูบ่บ่นุกเขาต่อถอลงไปเห็นบ่บ่จะเปิดนั่นเลยนะแกอาบอยู่
ไอ้นี่ลงไปปิดเสียหนาวมักม่อมนี่
มันก็มันก็ขุดทิ้งไว้นั่น
โอ
นั่นแห้ละน้ำมันมาจากนี้ไม่แห้งนั่น
น้ำใส่กิ๊บเลย
ต้องบ่
อืม
นี่ก็ถอดลองเสียแล้วไม่ไปที่อะไรวะ
หนังล้างแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนลงเวไม่ได้พาผ้ามา
ส่งคนเอามายังอ่ะ
ลงเวไม่ได้พาผ้ามาเออ
เอาเนี่ย
เอ้ยยังงั้นเลยว่าลงเล่เล่แล้วผมไปเอาทุ่งลงเล่เลยเดี๋ยวไปเอาทุ่งกันนะผมว่าพอพอหลังหินนั้นต้องไม่มีหินแล้วเลย
ไม่รู้ว่าจะเขาติดที่เดี๋ยววันนี้บ้านลงไม่ได้เละ
หรือไม่นั้นนะไม่นั้นก็ต้องไปอ้าวนู่อ้าวที่ว่านี่ไปยกน้ำจากกันเปิดโอนนะเดี๋ยวทุกวันไงอ่ะ อ๋อนู่นหมู่บ้านชาวประมงไหมมัน